ถืกบ่ล่ะ <laughs> เป็นยังได้เสียงตอน อุ้ย ปลาเข็ง อู้ ครับพี่น้องครับ เห็นบ่นั่น อู้ ปลาหมอ ปลาหมอ เอา ปลาหมอส่งตัวนี้เถอะครับมื้อนี้ โอ้ ตัวนี้ส่งตัวนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ โอ้ ตัวใส่ได้เลยครับพี่น้องครับ ส่ำนี่กำลังพอป่นเลยล่ะครับพี่น้อง โอ้ <laughs> ใส่ได้อยู่ครับพี่น้องครับ ตัวส่ำเนี่ย 2 นิ้วเลยครับนี่ ปลากำลังหลาย สวัสดีครับ ช่องอ้ายขุนดอนแชนแนล ลูกอีสานบ้านนาครับผมพี่น้อง หมายเก่าอีกแล้วครับ หมายเก่า แต่ว่าสิหมานคือเก่าบ่ <laughs> แต่ลองเบิ่งครับพี่น้อง ยามรอบแรกครับ เหยื่อสีเดือนคือเก่าครับพี่น้องครับ เหยื่อไส้เดือนคือเก่า เสียบตัวเลยครับพี่น้อง ใส่น้ำเขินๆคือเก่าล่ะครับ ติดตามมึงนะครับเอ้ย รุ่นรุ่นรุ่นเป็นยังนะ ปลาเข็งน้อยอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ปลาเข็งน้อยอีกแล้วครับ โอ้ย เอา จิ๋วหมาจะปลาเข็งน้อยนี่บ่เหรอ <laughs> เอาไปลองเบิ่ง เอาแต้มสองแล้วครับพี่น้อง ปลาเข็งน้อยกำลังหลายครับ ถือว่าโอเคครับพี่น้อง เก้าตัว 10 ตัวก็ได้ป่นแล้วครับ โอ้ ครับพี่น้อง พี่น้องนะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ปลาครับ เกิดพ่อกำลังใส่กำลังงามครับพี่น้อง บ่ได้เห็นบ่ โอ้ย โอ้ หลุดซะเนาะ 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 มันไปพันหยางสิเหรอหึ โอ้ย จวดจัดเลยครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ ปลาเข็งอีกแล้ว ปลาเข็ง ปลาหมอ แต้มสามพี่น้อง แต้มสามแล้วครับ แต้มสามแล้ว สิหมานแต่ปลาทอด แหนหมานแต่ปลาเข็งนี่บ่ หือมื้อนี้ฮะ <laughs> คือนิ่งเสียละบัดนี้ โอ้ ถืกอยู่ ปลาเข็งน้อยอีกแล้วครับพี่น้อง ปลาเข็งน้อยอีกแล้ว เอา โอ้ย ปลาเข็งน้อยอีกแล้ว โอ้ พี่น้องครับ โอ้ พี่น้องครับพี่น้อง อยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ่เนาะ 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 พี่น้อง พี่น้อง อู้ พันคักพันแน่แท้ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ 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 ดุกครับ บุกดุก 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 โอ้ย ดุกครับ บุกดุก บุกดุก นี่ มือขั้นเบ็ด พี่น้อง หญ้าหกครับพี่น้องครับ เห็นบ่ เห็นบ่ บ่ครับพี่น้อง โอ้ย จะเฝ้าเด้อ จะเฝ้าเด้อ โอ้พันครับพันแน่ครับพี่น้อง โอ้ โอ้พี่น้องครับ โอ้ย จะเผาได้เผาเด้อ โอ้ยพี่น้อง พี่น้องครับ ปลาดุกอีกแล้วครับพี่น้องปลาดุกอีกแล้ว บักดุกอีกแล้วบักดุกอีกแล้ว มาแล้วตัวมันต้องบ่พลาด มันต้องมีตัวแล้วครับพี่น้องอู้นี่ถือจังอยู่ครับพี่น้อง แต่พันหญ้าบักคักเลยครับ นะครับ อู้ เดี๋ยวอันดับแรกใส่ถุงก่อน อู้ เห็นบ่ครับเห็นบ่ เห็นบ่ อู้ดุกอุยดุกอุยครับพี่น้องดุกอุย อันตรายเลยครับนี่ อันตรายเลยครับ ถือยังไม่กินบินมาคักเลยครับพี่น้องมึงเนี่ย พูดนะครับเห็นว่า อู้ อู้ เขาแง้มปากพอดีเลยครับ อู้พี่น้อง อู้ย <laughs> แม่นยังครับพี่น้อง โอ้ย ปลาเข็งน้อยอีกแล้วครับพี่น้อง เอาบ่เป็นหยังหมานปลาเข็งน้อย งาม ตัวพัฒนาอย่างนี้ครับ กำลัง <laughs> หกแต้มนะครับพี่น้อง เห็นติ่งติงครับพี่น้อง คือเห็นติ่งติง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ปลาเข็งอีกแล้วครับพี่น้องโอ้ย ปลาเข็งอีกแล้วครับพี่น้องครับ เอา ตัวกำลังพอดีงามเลยครับพี่น้อง2 นิ้ว ปลาเข็งไม้ครับพี่น้อง อ้าวคนนะครับคน แล้วครับพี่น้อง แต่นิ่งมาคักเลยเห็นบ่ เห็นบ่ครับ ปลาเข็งอีกแล้วปลาเข็งอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย นิ่งดีแถสงสัยดินลาแล้วครับพี่น้อง กินจำมาคักเลยตัวนี้ครับ กินจำมาคักเลยครับโอ้
คือจังเห็นแหละครับเมื่อคืนพ่อหมานอยู่ครับพี่น้องหมานทึ่งปัน เข็งแล้วก็หมานทึ่ง ปลาดุกได้อยู่ครับพี่น้องครับ หมานคือเก่า แต่ละเสานี่นะตัวน้อยๆแล้วครับพี่น้องแหกหมานแล้วหลังแรกละ ยามหลัง2-3หลังแรกแล้วครับพี่น้อง มากูเบ็ดเนี่ยมาเสาครับสวยแน่ละครับพี่น้องครับตื่นสวยอีกคือเก่า แต้มแรกน้อยๆครับเดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งว่าสิมีโตบ่
คำไปต่อเบิ่งกันนะโอ้ย ปลาเข็งอีกแล้วโอ้ปลาเข็งอีกแล้วพี่น้องตัวกำลังงามครับพี่น้องเนี่ยครับตัวสำนีครับ โอ้
นี่ครับพี่น้องครับ ตัวแต้มสองมาแล้วครับพี่น้อง แต้มสองมาแล้ว ปลาเข็ง ปลาเข็งน้อย
ส่งสีติ่งๆ เนาะ บัดนี้หนังนี่เนาะ อีหยังเนาะ อุ้ย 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 ส่งสีติ่งๆ อีหยังล่ะ อุ้ย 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 อ้าว ปลาเข็งคือเก่าครับพี่น้อง เข็งน้อยครับ เห็นบ่ เอาตัว คือเป็นสีโกงๆ เนาะบัดนี้เนาะ ใส่ละพี่น้อง ถืกบ่ เอา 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 ปลาเข็งอีกแล้ว เอา นี่ครับ เห็นบ่ นี่ นี่ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง บ่ครับ โอ้โห โอ้ ดูบ่ โอ้ย พี่น้อง บุกดุก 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 เดี๋ยว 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 เอาขึ้นเทิงฝั่งก่อน เอาขึ้นเทิงโคกก่อนพี่น้อง โอ้ ดุกหน้า ดุกหน้า เห็นบ่ครับพี่น้อง เอ้ย โอ้ เกี่ยวบักคักเลยครับ พุ้นนะ โอ้ เอาแหกหมานมา แหกหมานมาอีกแล้วครับพี่น้อง แต้มที่หกครับ เป็นปลาดุกครับพี่น้อง ใส่ก่อน ใส่ก่อน จับได้แล้ว เสร็จบัดนี้ครับพี่น้อง นับแต้มได้แล้ว <laughs> เอา โอเคครับพี่น้องครับ
พุ้นนะครับพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ นั่นเห็นบ่ เห็นบ่ครับ นั่น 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 เห็นบ่ โอ้ย เกือบสิหลุดแล้วบ่หือ ปลาค่อครับพี่น้อง เอา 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 โอ้ย เกือบบ่ได้ <laughs> เกือบบ่ได้ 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 โอ้ย มุนนะ เกือบบ่ได้ครับพี่น้อง ปลาค่อน้อย อยู่บ่อยู่เนาะพี่น้อง เบิ่งเด้อครับ โอ้ คือสิบ่อยู่ครับพี่น้อง โอ้
วินยังคักเลยครับพี่น้อง วินวินโอ้ยขอเข่ามุนลุยปุยเลยครับพี่น้อง เกี่ยวยังคักเลยครับพี่น้อง โอ้ โอ้เสียดายเสียดายครับพี่น้องครับแม่นมายามเมื่อคืนกับสิไข่อยู่นะครับพี่น้องเนาะ
งานเช้านี้อีกเมื่อคืนกะ ได้อยู่ครับพี่น้อง อ่ะกับบรรยากาศครับพี่น้องครับ ขอบบุญขอบคุณสำหรับผู้ใดกดติดตามกด Subscribe ครับ กะหมานคือเก่าครับพี่น้องครับ ขอบบุญขอบคุณช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาขอบ บ่หมานปานใดกะกด เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้กะยามเบ็ด ครับ พอได้กินอยู่ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซึ่งนี้ครับสวัสดีครับ